สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ โอ้โห ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยจริงๆครับ ที่เมื่อวานนี้ไม่ได้วางแนวทางไว้ให้นะครับ เจ็บคอมากนะครับ ไม่สามารถอัดคลิปให้ได้จริงๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้โห ไปโรงพยาบาลมานะครับ ก็กว่าจะดีขึ้นเนาะวันนี้ก็มาใส่เน้นใส่หนักให้อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าผลประกอบการหน้าช่องไม่มีครับ แต่ในครอบครัวก็เต็มเครื่องเอาเรื่องกันไปฉ่ำๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวนี้ตัวเต็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้มการันตีนะครับ แล้วก็ตลาดสดเนาะก็พายพี่หม่ำฟินๆกันยกครอบครัวเลยนะครับยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในครอบครัวทุกๆท่านด้วยบอกแล้วนี่คือข้อดีครับได้มากกว่าที่ไหนๆและสดชื่นมากกว่าที่ใดๆอย่างแน่นอนครับเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากมาติดตามเป็นพิเศษในครอบครัวฟุตบอลการันตีของเราครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์จะมีทั้งผลงานให้ชมครับแล้วก็ทางเข้าครอบครัวบอกอยู่เนาะสนใจแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวหน้าช่องมาติดตามกันเป็นพิเศษได้ในครอบครัวของเราเลยครับแล้วนี่ครับผมจัดให้ครับเป็นหนึ่งตัวเน้นใส่หนักเทหมดหน้าตักในวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างของบอร์นมัธครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของเซาท์แธมป์ตันนะครับวันนี้ Monday Night ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็บอกเลยว่าภาพรวมคู่นี้ครับในเรื่องของฟอร์มทรงๆด้วยกันทั้งคู่ครับไม่มีใครดีกว่าใครเลยแต่ว่าสองเกมล่าสุดของบอร์นมัธเนี่ยไปหนักหน่อยนะครับก็พ่ายคาบ้านให้กับเชลซีครับแล้วก็เกมล่าสุดโดนทางฝั่งของลิเวอร์พูลถล่มไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของเซาท์แธมป์ตันครับเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเยอะครับสองเกมล่าสุดไร้พ่ายครับก็เป็นการแบ่งแต้มมาสอง สองเกมรวดนะครับแบ่งแต้มกับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็แบ่งแต้มกับอิปสวิชทาวน์ในเกมล่าสุดมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับบอกเลยว่าผลงานคู่นี้เนี่ยถ้าเราดูจากในเรื่องของผลงานโดยรวมอ่ะมันก็ทรงๆพอๆกันครับแล้วก็แถมในเรื่องของฟอร์มนะครับเอ่อหรือว่า head to head ที่พบกันมาเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างกินกันลงยากมากสลับกันแพ้สลับกันชนะซะส่วนใหญ่ครับแต่วันนี้ครับด้วยความที่แน่นอนครับความพร้อมดูดีด้วยกันทั้งคู่ และนะครับวันนี้สภาพแวดล้อมเป็นใจทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธครับเพราะพวกเขาจะเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับและในเรื่องของตัวเล่นนะครับไม่มีขาดหายแต่อย่างใดครับโดยวันนี้เกมรุกหลักๆครับก็ยังมีทางฝั่งของอองตวนเซมังโยนะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับมาคัสทาวเนียนะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างอีวานนิวซอนนะครับบอกเลยว่าชุดนี้ก็ถือว่าน่ากลัวและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีปัญหาตัวเจ็บแต่อย่างใดนะครับยกเว้นทางฝั่งของแจ็คสตีเฟนนะครับที่ยังติดปัญหาโทษแบนอยู่เนาะดูนี้ครับแกนหลักๆของพวกเขานะครับสำหรับเกมรุกก็มีทางฝั่งของไทเลอร์ดิบลิงนะครับแคมเมรอนอาร์เชอร์และก็ไลอันเฟเซอร์นะครับก็บอกเลยว่าในเกมเนี่ยภาพรวมนะครับในเรื่องของคุณภาพไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะครับแต่วันนี้ในเรื่องของสภาพแวดล้อมครับและความได้เปรียบบวกกับความที่เจ้าบ้านครับเพิ่งแพ้มาสองเกมรวดวันนี้ก็ต้องการหาสามแต้มเต็มครับเพื่อเรียกศรัทธานะครับเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้กับแฟนบอลอย่างแน่นอนครับดังนั้นวันนี้ครับผมเชื่อว่านะครับเงื่อนไขวันนี้ค่อนข้างแรงครับแล้วก็เสภาพเจ้าบ้านก็พอไปไหวครับในเกมนี้ถ้าทำได้ก่อนมีโอกาสชนะไปได้แบบงามๆอย่างแน่นอนครับดังนั้นครับวันนี้แนะนำเลยมองทางฝั่งของเจ้าบ้านครับอย่างบอร์นมัธครับเป็นตัวเน้นตัวการันตีในค่ำวันนี้ครับอย่าลืมครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมพบกันในครอบครัวฟุตบอลการันตีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ